ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
หนักสุดวันนี้พีคสุด พายุเคลื่อนตัวขณะนี้ แช่ภาคอีสาน เหนือ กลาง ตะวันออกทำฝนตกหนัก 80% ของพื้นที่ในหลายพื้นที่พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ 8 สิงหาคมนะครับ ซึ่งนะครับในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมา ในบางพื้นที่ก็เริ่มสมหวังกับปริมาณน้ำที่ได้รับกันแล้ว แต่ในบางพื้นที่ก็ยังไม่ได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรม ฝนที่ตกเป็นฝนแค่รินๆปรอยๆแต่ในบางพื้นที่มีฝนตกหนักตกนานตกแช่ จนทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาดูในด้านของ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งฝนมากที่สุดอยู่ที่บริเวณจังหวัดตราด น่าน และจันทบุรี ซึ่งมากที่สุดนะครับ 205.80 มิลลิเมตร สถานีอบต.บางปิดจังหวัดตราด 183.0 มิลลิเมตร สถานีบ้านกงสีไร่ หมู่ 6 จังหวัดจันทบุรี 170.80 มิลลิเมตร สถานีทต.เกาะช้างจังหวัดตราด 160.0 มิลลิเมตร สถานีบ้านสลากเพชรเหนือจังหวัดตราด และอันดับที่ 5 นะครับ ปริมาณฝนสูงสุดมากที่สุดของประเทศไทย 156.0 มิลลิเมตร สถานีบ้านมะม่วงจังหวัดตราดนะครับ ซึ่งบริเวณพื้นที่ที่มีปริมาณน้ำมากกว่า 90 มิลลิเมตรขึ้นไป ขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ปริมาณฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสมที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้นะครับ สาเหตุและปัจจัยจากการดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ของหย่อมความกดอากาศต่ำ 97W ในขณะนี้ที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางนะครับ ในบางส่วนแผ่กระจายในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาสู่บริเวณอีสานฝั่งตะวันออกก็ทำให้มีฝนตกหนักตกนานตกแช่ในบางพื้นที่เข้ามานะครับ ส่วนพื้นที่ร่องมรสุมภาคเหนือตอนบนอีสานทางตอนบน บางพื้นที่ก็มีฝนตกหนักตกนานตกแช่เช่นกัน ส่วนพื้นที่นะครับฝั่งตะวันตกบริเวณจังหวัดตาก ก็มีฝนตกหนักตกนานตกแช่ รวมถึงนะครับพื้นที่ภาคตะวันออกที่ได้รับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จันทบุรีตราดชลบุรีระยองนะครับบริเวณนี้ก็จะมีฝนตกหนักตกนานตกแช่เข้ามาเช่นกันนะครับ โดยพื้นที่ฝนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของพื้นที่ฝนที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนในช่วงบ่ายค่ำดึกจนถึงเช้าของวันพรุ่งนี้กันนะครับ ก็จะทำให้มีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามานะครับโดยฝนมากที่สุดจะอยู่ที่ภาคเหนืออีสานตะวันออกและกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝน 80% ของพื้นที่ซึ่งจะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ โดยภาคเหนือกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่บริเวณภาคเหนือในวันนี้คืนนี้และพรุ่งนี้ฝน 80% ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักฝนตกหนักมากบริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ จากร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านนะครับจึงทำให้มีฝนตกหนัก 80% ของพื้นที่ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ ส่วนภาคอีสานนะครับจากแนวร่องมรสุมและหย่อมความอากาศต่ำ 97W ที่ส่งผลกระทบทางอ้อมนะครับในขณะนี้ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 80% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีส่วนพื้นที่ภาคกลางนะครับส่วนใหญ่จะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ฝนเพิ่ม 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักจนถึงหนักมากบริเวณนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีและราชบุรี ส่วนภาคตะวันออกได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้น 80% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ด้วยนะครับบริเวณนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนตกหนักเข้ามา 80% ของพื้นที่ตกได้บางเขตบางพื้นที่นะครับส่วนพื้นที่ของภาคใต้ ฝั่งตะวันออกฝน 40% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งนะครับบริเวณเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรซึ่งนะครับคลื่นลมตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร จากปัจจัยนะครับ ของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำฝนเข้ามาส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 30% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่บริเวณจังหวัดระนองและพังงา จากพังงาขึ้นมานะครับคลื่นสูง 2-3 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร และภูเก็ตลงไปคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เช่นกันนะครับซึ่งจะไปสอดคล้องกับทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนล่าสุดเตือนในเรื่องของฝนตกหนักจนถึงหนักมากและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันกระทบในวันนี้ 8-9 สิงหาคมนะครับ จากร่องมรสุมที่จะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในขณะนี้บริเวณทะเลจีนใต้นะครับคือหย่อม 97W ซึ่งในขณะนี้นะครับในด้านของตัวหย่อมความกดอากาศต่ำ 97W อยู่ที่ละติจูด 15.4 องศาเหนือลองจิจูด 112.4 องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 38 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มุ่งหน้าเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนทางตอนใต้ และเวียดนามทางตอนบนต่อไปนะครับ รวมถึงลาวทางตอนบน
ซึ่งลักษณะดังกล่าวเช่นนี้นะครับ จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้น ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และภาคใต้ จะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมาก ขอให้ระวังฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก ปริมาณฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลัน รวมถึงน้ำป่าไหลหลากนะครับ ตั้งแต่ในวันนี้ 8 สิงหาคม 2565 บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง 8 สิงหาคม เน้นจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก เน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนพื้นที่ภาคใต้นะครับ จะเน้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง และพังงา จากนั้น 9 สิงหาคม 2565 ภาคเหนือ เน้นจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 9 สิงหาคม เน้นบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และอุบลราชธานี ส่วนพื้นที่ภาคกลาง 9 สิงหาคม เน้นบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ลพบุรี และสระบุรี ภาคตะวันออก 9 สิงหาคม เน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ เน้นเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ